กรมประชาสัมพันธ์ของเฮาเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นจับมือกับกระทรวงมหาดไทยนะคะ สื่อสารตรงสู่ชุมชนค่ะ ผ่านหอกระจายข่าวทั่วประเทศ ประเดิมรณรงค์ห้ามเผาลดฝุ่น PM 2.5 ดีเดย์ก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ในฐานะกำกับกรมประชาสัมพันธ์ เพิ่นก็เปิดเผยว่า กรมประชาสัมพันธ์ได้บูรณาการการเฮ็ดงานกับกระทรวงมหาดไทย เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารของรัฐบาล และกับประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่สำคัญ ผ่านหอกระจายข่าวในหมู่บ้านทั้ง 75,000 แห่ง โดยจัดส่งข่าวที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย หรือ สวท. ให้กระทรวงมหาดไทย โดยการรับสัญญาณผ่านระบบวิทยุคมนาคมแบบดิจิทัลนะคะ เชื่อมโยงสัญญาณและก็เผยแพร่คลิปเสียงวิทยุไปสู่หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านในทุกพื้นที่พร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลสำคัญไปฮอดระดับชุมชนในพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ รวมถึงเนี่ยล่ะค่ะ การแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ลดต้นตอของฝุ่นควันที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน โดยใช้ประโยชน์จากหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ที่พ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดทุกเช้านะคะเนาะ ก็เอาเสียงนี้ไปประชาสัมพันธ์ PR บอกพ่อแม่พี่น้องแน่ ซอยกันรณรงค์แน่ สร้างความตระหนักถึงปัญหาฝุ่น PM 2.5 ถ้าพากันจูด พากันเผาแบบนี้ล่ะค่ะ ควันนี่ล่ะค่ะ มันก็สิลอยไป ลอยไปไส ลอยไปเข้าฮูดังนะคะ กระทบเรื่องของสุขภาพ ผู้ใดที่มีโรคประจำโตก็แฮ่งกระทบหลาย ผู้ใดที่บ่เป็นหยังก็สิเป็นนะคะ ในอนาคตนะคะ ก็ซอยกันนะคะ รณรงค์ ขอความร่วมมือลดเผาลดควัน แล้วก็ลดการก่อมลพิษเนาะ
แม่นค่ะ